เอาละครับเรามาดูฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับคู่ระหว่างโอลิมปิกมาร์เซยครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับซึ่งก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มขึ้นเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าแฟนๆเนี่ยเข้ามากันอย่างล้นหลามเลยนะครับแล้วก็มีป้ายขึ้นด้วยนะครับโอ้โหเหมือนอ่านหนังสือพิมพ์ว่ามาร์เซยเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะลิเวอร์พูลได้นะครับแต่ line up ออกมาเป็นแบบนี้นะครับเรามาดู line up กันนิดนึงของทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยก็ใช้อลิซงเบเกอร์ เคอร์เคสเวอร์กิลฟันไดโกเมส ฟริมปงนะครับแม็กอลิสเตอร์กราเฟนแบกโซบอสไลนะครับแล้วก็แนวรุกเนี่ยใช้เป็นฟอเรนเวียสเอกิติเก้นะครับแล้วก็โมเมดซาร่านั่นเองนะครับขณะที่ทางมาร์เซยเนี่ยมีตัวที่น่าสนใจก็คือทางด้านของกรีนวูดลงสนามช่วงนี้ฟอร์มแรงด้วยนะครับยิงไป12ประตูในลีกเอิงแล้วนะครับแล้วก็โอลิมปิกมาร์เซยเองเนี่ยนะครับก็5นัดหลังสุดเนี่ยมีแพ้แค่เกมเดียวขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่แพ้มา12เกมแล้วนะครับแต่ต้องบอกว่าเกมนี้เลยนะครับช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะอึดอัดกันไปหน่อยนะครับคือแนวรับของมาร์เซยเนี่ยก็สามารถทำได้ดีนะส่วนเกมรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะยังต่อกันไม่ติดสักเท่าไหร่นะครับคือพยายามใช้ฟอเรนเวียสนะครับพยายามใช้โซบอสไลเคอร์เคสอย่างเงี้ยครับในการโจมตีแต่ว่าเป็นงานหนักของแนวรับของมาร์เซยนะครับมีทั้งปาวานะครับเบรดี้นะคือต้องบอกว่าเขาก็ไม่ปล่อยให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นง่ายนะครับแล้วก็รวมไปถึงมูริโลคือเป็นแนวรับที่ค่อนข้างมีประสบการณ์นะครับก็พยายามดึงนะแต่โซบอสไลเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยที่เล่นค่อนข้างโดดเด่นที่สุดในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับคือสามารถที่จะครองบอลคุมจังหวะหาช่องเล่นมีโอกาสยิงเนี่ยโซบอสไลก็ถือว่าโดดเด่นมากสำหรับลิเวอร์พูลนะต่อบอลอย่างเงี้ยครับแล้วก็ฟอเรนเวียสแต่ฟอเรนเวียสมาหายหายไปนิดนึงนะ คือจังหวะมาก็มาแต่จะไม่ได้มาแบบตลอด45นาทีแรกนะครับคือยังไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่นะประมาณนั้นนะแต่เกมของมาร์เซยเนี่ยจะขึ้นทางด้านข้างซะเป็นส่วนใหญ่นะครับก็จะใช้กรีนวูดนะครับใช้เตาเล่จะมาซ้ายกับมาขวาเนี่ยแหละครับแต่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเอากรีนวูดไม่อยู่เนี่ยก็มาสอดซ้อนอาจจะมา2ตัวมาประกบไหมเข้าตัวหนึ่งรองตัวหนึ่งไหมก็ถือว่าทำได้ดีนะคือเพราะมันไม่ได้มีอาการหลุดมาของกรีนวูดเลยกรีนวูดเล่นยากมากนะครับแต่มีโอกาสได้ปาดมีโอกาสพยายามจะ cut in เข้ามาแต่ดูแล้วยังไม่อันตรายเท่าไหร่เกมของมาร์เซยนะครับเป็นทางด้านลิเวอร์พูลทำได้ดีกว่าเยอะเลยนะต่อบอลนะครับความน่ากลัวแต่ว่าความเฉียบคมอ่ะยังไม่ได้ดูดีมากนักแต่ว่ามาบ่อยไง มาถี่นะครับเนี่ยอย่างจังหวะนี้เนี่ยคือถ้ามาร์เซยเสียบอลเมื่อไหร่จะเป็นลิเวอร์พูลทันทีตัดได้แล้วโต้เลยนะครับแล้วก็เป็นแม็กอลิสเตอร์เนี่ยได้มีโอกาสยิงก่อนในช่วงประมาณสัก10กว่านาที20นาทีเนี่ยตัดบอลได้ปั๊บแล้วก็มีโอกาสจบนะครับเป็นครั้งแรกๆเลยนะแล้วได้ลุ้นด้วยนะครับแต่ว่าบอลเนี่ยมันถากเสาออกไปนะครับลูลี่ผู้รักษาประตูก็ต้องพุ่งเช็คนะครับเพราะจังหวะนี้ถ้าอีกนิดเดียวเข้าแล้วนะอีกนิดเดียวเข้าเลยนะบอลมันไหลผ่านเสาไปแบบน่าเสียดายมากนะครับก็ทำได้ดีพอจังหวะนี้มันเริ่มต้นได้ลุ้นแบบได้ลุ้นเยอะเนี่ยนะครับคราวนี้ก็กลายเป็นว่าทางลิเวอร์พูลเนี่ยฟอร์มมาแล้วจูนเครื่องติดแล้วนะครับกินวงกินวูดอะไรนี่พักก่อนเลยมาเป็นลิเวอร์พูลบุกซ้ายบุกขวานะครับโมเมดซาร่าตัดบอลได้ตรงกลางได้บอลมาแทงขึ้นหน้ามาให้กับทางด้านของโซบอสไลแล้วโซบอสไลเนี่ยได้ปาดมาด้วยนะครับจังหวะปาดเข้ามาตรงกลางเนี่ยโอ้โหคือมันน่าได้มากเลยนะครับจังหวะนี้เนี่ยโซบอสไลก็ทำได้ดีแล้วนะครับแล้วก็เอกิดิเอก็วิ่งเข้ามาชาร์จจ่อๆตรงเนี้ยคือมันดีหมดแล้วมันเข้าหมดแล้วแต่พอมาเช็คมันก็ชัดมากอยู่แล้วนะครับว่ามันล้ำหน้ามาในช่วงจังหวะเนี้ยครับคือมันล้ำอยู่แล้วนะก็ไม่มีอะไรต้องไปถกเถียงกันนะครับหลังจากนั้นครับก็เป็นเกมของมาร์เซยบ้างเหมือนกันนะคือมาร์เซยเขาจะนานๆมาทีนะครับคือมันมาแล้วมันชอบส่งกลับหลังอ่ะแล้วมันก็ไม่กล้าไปให้สุดนะผมมองว่ามาทรงเนี้ยเสร็จลิเวอร์พูลแน่คือมาแล้วไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่มาแล้วมาไม่สุดเนี่ยก็จะเป็นปัญหาสำหรับทางด้านของมาร์เซยเจ้าบ้านเองเนี่ยนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ยิงนะ ทีเดียวเลยจังหวะนี้ครับยิงไปแล้วก็อลิสันเบเกอร์เนี่ยถือว่า super save นะครับเพราะยิงดีอยู่นะครับไอ้จังหวะยิงนี่ยิงดีอยู่นะครับแล้วก็ กลายเป็นทางด้านของอลิสันเบเกอร์เนี่ยปัดป้องออกไปได้ลูกนี้สวยมากนะครับยิงแรงด้วยนะเกือบโดนเคอร์เคสเหมือนกันนะแต่ว่าทุบออกไปนะครับแล้วก็มาเป็นจังหวะขึ้นริมเส้นอีกแล้วฟิมปงมานะครับด้านข้างพยายามจะโยนมาให้กับโมเมดซาร่าแต่โมเมดซาร่าไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะแต่มีโอกาสอยู่นะแต่ถามว่าเด่นมากไหมก็อาจจะตอบได้ว่าไม่ได้ยังไม่ได้มีบทบาทอะไรที่แบบมันโอ้โหน่าพูดถึงขนาดนั้นนะครับคือจังหวะนี้ใช้สะโพกยิงเกือบเข้าภาพก็พยายามจะจับแหละแต่มันไม่ได้นะครับแล้วมาพีคที่สุดก็คือจังหวะฟรีคิกที่โซบอสไลน์ครับได้จังหวะฟรีคิกแล้วยิงเรียดเรียดครับตรงนี้นี่ทำให้เสียหายหลายแสนครับโอลิมปิกมาร์เซยปกติจะมีตัวนอนอยู่พอไม่นอนแค่นั้นแหละครับโซบอสไลน์เห็นไม่นอนใช่ไหมโอ้โหยิงเลียดเลยครับแล้วเข้าเสาโอ้โห เรียบร้อยเลยเสียรู้เลยครับคือจังหวะนี้ต้องบอกว่าไม่ละเอียดกันเองครับมักเซยฮะไม่ละเอียดกันเองโซบอสไลชี้ที่สมองเลยครับบอกว่านี่เห็นไหมเห็นไหมเป็นไงเล่าสมองลูกนี้เรียบร้อยนะครับ1-0ครับโอ้ลูกนี้ก็ถือว่ามายืนกันตอนแรกเนี่ยมีทั้งซาร่าเคอร์เคสนะครับแล้วก็โซบอสไลแต่ว่าสุดท้ายแล้วเป็นโซบอสไลที่ทำได้นำ 1-0 ก่อนครับในช่วงครึ่งเวลาแรกก็ถือว่าดีกว่าแล้วก็มีประตูด้วย กลับมาต่อครึ่งหลังนะครับทางมักเซยนี่เร่งเครื่องเลยนะครับพอโดนไปลูกหนึ่งนี่เร่งเลยนะฮะใช้กรีนวูดเนี่ยครับพยายามจะจี้ฟลอเรนเวียสจี้ไปใช้ความสามารถเฉพาะตัวลากกระชากหลบมานะครับพอหลบเสร็จแล้วก็โอ้โหไม่ต้องคิดอะไรแล้วครับกดเลยคือกรีนวูดเนี่ยโอกาสเขายังน้อยนะแต่ว่าเขาพยายามจะมาหลายครั้งอยู่นะแต่มันยังไม่ได้อันตรายเท่าจังหวะนี้อันนี้อันตรายสุดแล้วอลิสันเบเกอร์ต้องพุ่งปัดเอาไว้นะครับถ้าไม่ปัดนี่น่าจะเสียบอยู่นะ นะครับสวยเลยสวยเลยแล้วก็มาเป็นลิเวอร์พูลครับที่โต้ตอบด้วยการ counter attack ด้วยนะครับแล้วก็จ่ายกันสวยมากนะครับโซบอสไลนี่เด่นมากนะครับเล่นดีเลยอะนะครับแล้วก็เอกิติเก้ก็ทำทางดีมากนะครับจังหวะนี้นี่แทงสวนมาปุ๊บทะลุลายแล้วยิงแต่ว่าไอ้จังหวะยิงตรงนี้เนี่ยมันโอ้โหเป็นหนึ่งจังหวะที่ต้องบอกว่าเสียดายสุดๆแล้วครับของเอกิติเก้ทำไงก็ไม่เข้านะถึงตรงนี้นะครับแล้วยิงไปชนเสาเนี่ยโอ้โห เป็นอะไรที่เหลือจะเชื่อเหลือจะเชื่อไม่เข้าแล้วพอไม่เข้าเสร็จโดนโต้ด้วยซ้ำนะครับโอ้โหไอจังหวะโดนโต้เนี่ยไม่ใช่ใครเลยครับกรีนวูดเอาอีกแล้วกรีนวูดแผงฤทธิ์แล้วจ่ายสวยด้วยประเด็นคือจ่ายสวยด้วยนะครับแล้วทางด้านของตาเร่จัดการครับวิ่งเติมเข้ามาไม่ต้องคิดอะไรครับเตะโป้งไปไหนไม่รู้ครับโอ้โหเพื่อนอุตส่าห์มาโอ้ตายดีครับเหมือนตีรถทัวร์ฟรีเลยอย่างนี้โอ้โหแล้วยิงทิ้งไปไหนไม่รู้ครับแล้วก็มีจังหวะของฟลอเรนเวียสนะที่แบบ ผมว่าฟลอเรนเวียสวันนี้ก็ อาจจะไม่ได้เด่นมากแต่ก็มีจังหวะนะแต่น่าได้ประตูเอาจริง คือจังหวะนี้หลุดมาแล้วยิงกดเสาแรกนะฮะแล้วลูลี่ก็เซฟเอาไว้ได้นะครับก็อ่ะไม่ได้นะครับยัง 1-0 อยู่ และลิเวอร์พูลครับมาได้ประตูที่2นะจังหวะที่ฟิมปงขึ้นมาครับคือบุกจนได้อะครับคือมาเรื่อยๆจริงๆนะลิเวอร์พูลนะครับแล้วเป็นฟิมปงลากเข้ามาครับลากเข้ามาคนเดียวก็ตอนนี้ต้องชมนะฟิมปงมาได้ดีเลยนะครับจนแกมาถึงสุดเส้นแกจะปาดเข้าไปแต่ว่าบอลเนี่ยโอ้โหไปโดนเมดิน่าครับฉลับเข้าประตูตัวเองไปโอ้ถือว่าเป็นกำไรแล้วครับคืนกำไรให้สู่สังคมครับแบบนี้ฮะบอลมันเข้ามาเข้าทางฉลับเข้าประตูไปโอ้โห 2-0 ครับแต่ลิเวอร์พูลก็บุกอยู่นาน2นานอยู่นะคือบุกจนได้อะนะ ทางด้านของมักเซยก็ต้องยอมรับสภาพครับไม่มีอะไรเลยครับวันนี้แหมถึงมีโอกาสก็ทำไม่ได้เองด้วยนะและโอกาสก็น้อยอยู่แล้วจนกลายเป็นลิเวอร์พูลนะครับที่เขามาบ่อยแล้วเขาก็ทำได้ดีกว่าก็ 2-0 แล้วแหละตรงนี้เล่นสบายครับ และลิเวอร์พูลครับก็มาได้ประตู 3-0 ด้วยนะครับจากทางด้านของกักโปนะครับคือตัวสำรองก็ลงมาโล่งๆเรียบร้อยครับเอาละครับและสำหรับวันนี้นะครับก็สรุปกันเลยดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยวันนี้ลิเวอร์พูลนะครับสามารถเก็บ3คะแนน3แต้มเต็มเอาไว้ได้นะครับเลยทำให้ตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยเก็บอีก3แต้มคะแนนก็พุ่งขึ้นไปแล้วนะครับรั้งในโซนกลุ่มหัวตารางของทางด้านยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเองนะครับเก็บเป็น15แต้มนะครับตามหลังอาร์เซนอลอยู่นะครับ6คะแนนนะครับแล้วก็ตามหลังบาเยิร์นเนี่ยอยู่3คะแนนรวมไปถึงมีแต้มเท่ากับเรอัลมาดริดนะครับอยู่ที่15แต้มนั่นเองนะครับอันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กันได้โดยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮม 3 ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง 50% ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ
สำหรับแชมพูสมุนไพรลดผมร่วงเร่งผมหนาทวงคืนความมั่นใจของทุกท่านโปรสุดคุ้มโคตรคุ้มจัดได้เลยที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือครับ